แล้วไม่น่าเชื่อว่าเคียวก็หมกมุ่นเรื่องอื่นเหมือนกัน
อ่าเรื่องสื่อพวกสื่อ
อ่า
อ๋อ
เฮ้ยผีมา
เซอร์ไพรส์
ผีมา
โดนแน่
เต็มหัวตะแก้มเลย
แยก เฮ้ยเขาเอาเคียวอ่ะ
เอาทำไมเขาเอาเคียวอ่ะ
เขาเอาเคียวโอ้ยยากหน่อยยากหน่อยยากหน่อย
ยากหน่อยเพราะเคียวเก่ง
ยากหน่อยยากหน่อย
เพราะเคียวเก่งแน่ๆโอ้โหด่านมืดมืด ไอ้หน้าต่างที่กระโดดได้มันจะมีผ้าสีเหลืองนะเคียว
อ่า
อันไหนไม่มีผ้าสีเหลืองกระโดดไม่ได้
ยากหน่อยยากหน่อย
โอ้โห
อ้าวเคียว
อ้าว
ยากหน่อย ยากหน่อย
อ้าว
เหรียญตาตำรวจของเคียว
อ้าวคุณเคียว
<laughs> ช็อกมาก
อ้าวอ้าวคุณเคียวเอ๊ะเอ๊ะยังไงนะ
ราชาโดจิน เพื่อนบอกเอ
อ้าวเรียบร้อย ราชาโดจิน
ราชาโดจินบอกยากหน่อยเหรอนี่
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หมายถึงไอเนี่ยเหรอไอเนี่ย เค วาย เนี่ยกี้ออนเนี่ย
เฮ้ยนุ่นลอยได้
เอ๊ะ ตัวอะไรโอ้
ผีเดินมา เนิร์ด
อุ้ย เนิร์ดไปแล้วเนิร์ดไปแล้ว
โอ้ยโดนฟรีทีหนึ่งลาก่อนเกมนี้เกมไว
เนิร์ดตามเคียวคนแรกอีกแล้ว
โดนฟรีทีหนึ่งไม่ชอบเลยอ่ะเสียจังหวะ อ่าหลุดหลุด
อ้าว หลุดง่ายๆเหรอ
ก็น่าจะตามอยู่อ่ะหัวใจยังดังอยู่เลย เอ้ยเขากำแล้วเขากำแล้วเขากำแล้ว กำแล้ว เขาตามอยู่ รู้
เขาไปแล้วปั่นไฟดีกว่า เขาตามหาเคียวเขาแบบจะเอาเคียวเจอคนที่ใช่แล้ว แล้วเคียวก็โดดออกมากลับมาอีกแล้วเดี๋ยวฉันจะขวางหลังให้
โอ้ย ได้อยู่นะโอเค ผมโดดผมโดดผมโดดปุ๊บอ้าวแม่งแม่งไม่กลับ
แต่ฉัน เขาวับ
อ่าเจอ perk ตู้ไปมึง
ไม่โดนอ้าวสเต็ปตู้ เดี๋ยวช่วยสร้างรอยเท้าก่อน
อ่าหน้าหลุด
ช่วยสร้างความงง เอ้ยแต่เขาตามเคียวถูก
เอ้ยไม่โดน เอาไม่ลงก็งงกัน ขอตู้หน่อยครับทีนึง ปุ๊บ
ไปเลยปันไฟเลย
ปุ๊บ ปุ๊บเดี๋ยววนมาเล่นตู้เดี๋ยว
ทำไมมันจูเก่งจังวะคนเนี้ยทุกคนมันค่อนข้างเอาอยู่เหมือนกันนะ
กำ กำ กำดิ กำมันมันตีสดเอ้ย มึงกำ มึงกำ กำ โอเค ห้าพันปี
กำขี้เดียวกำตด
ปุ๊บ เจอตู้ เล่นตู้
ฉันปั่นเสร็จหนึ่งเครื่องแน่ในขณะที่เขาโดนไล่
สุดยอด เฮ้ยโดนรอบนี้โอ้โห อ่อนให้กูเปล่าเนี่ย
ปั่นใต้ดินดีกว่าในระหว่างที่เขาไล่เคียวไงเขาก็ไม่ลงมาใต้ดิน
กำกำกำ กำ
ใต้ดินเปลี่ยนไป
กำ กำ เฮ้ยมันไม่กำมันตีสด
ตีสดด้วย
กำ
สู้เขานะ
อุ้ยอุ้ย โอ้อาโดนตู้
ยังรอดอยู่เลยโหดจังวะ
เฮ้ยมันจะตีสดแล้วนุ่นช่วยด้วย
ได้อยู่ไหนอ่ะ
เออ นี่กูยังได้อยู่ ตู้
ยังได้อีกเหรอ
ตู้รัวๆนุ่นมันตีสด มันไม่พิงแล้ว
เก่งมากเธอทำได้ตั้งสามเครื่องเลยนะสุดยอดไปเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ทำ ทำได้ยังไงเนี่ย
ทำได้พอตู้แล้วก็หลายๆอย่าง
สเต็ปตู้ เดี๋ยวฉันจะไปช่วย
อุ้ยมันตีซ้ำด้วยมันแค้น
มันแค้นมันจะเฝ้าหรือเปล่านะ
เอ้ยมันเฝ้ามันเฝ้า
เฝ้าซะด้วยเดี๋ยวไปดูสิ
มันยืนจูบยืนจูบ
มา มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมันคงไม่จูบใกล้ขนาดนั้นหรอก
ไม่ไม่จูบใกล้จูบห่างๆแต่มอง
กะว่าจะเฟดมาตีแล้วสิ
โอ้ยตีซ้ำโอ้ เอาด่า หัวร้อน เฮ้ยมันไปตีเพื่อนเฮ้ยแต่ตีย้อนกลับ
ไอเอ๋
เฮ้ยมันตีเพื่อนไม่โดน เอ้ยเออได้อุ้ย เพื่อนบอลโล่บังให้เพื่อนอีกทีเออ
รับรับไม่เคียวรับไม่เคียว
เฮ้ยตู้ เอากูไปเนี่ย เอากูจริงด้วย ทำไงดีอะ อ่าเดี๋ยววนเนี่ยวนเสาเดิมเป็นล้านปี
เพื่อนช่วยเคียวอ่ะนุ่นก็จะช่วยเคียว
โอเค
ไปไปปั่นก็ได้วะ
เอ้ยมันไม่เอาแล้วอ่ะมันไม่เอาแล้ว
เพื่อนจะช่วย
เฮ้ยมันยังเอาอยู่มันย้ำมันย้ำ
<laughs> อย่าเล่นหาใช่ไหม มันย้ำหมอนไปไปไปช่วยดีป่าวะเอ้ยไม่เอาดีกว่าเคียวเอาตัวรอดได้ นอกจากเอาตัวรอดเคียวก็เอาอย่างอื่นได้เก่งอยู่นะ
อุ้ยเอาอะไร
เอาขนมมาแบ่งกิน
อุ้ยโอ้ วนวน
สู้เขานะ เฮ้ย
อุ้ยโดนแล้วแทงหลังหมดอีกว้า
ขอบคุณมาก ห้าปั่นครบห้าเครื่องแล้ว
โอเคเอาเลยยอมยอมตายก็ได้
จะได้ใช้แทงหลังหรือเปล่า
ว้าวไหนประตูอยู่ไหนนะ
เพื่อนไปเปิดประตูเลยไม่รู้เอ้ยแต่ว่าส่วนมาก Nurse ก็มีโนวันอยู่นะ
รอยังใช้อีกเหรอ
แล้วก็ปั่นซะเสร็จ ส่วนมาก Nurse ก็มีโนวันอยู่นะ
โอ้ตีเสา
ตีซ้ำไม่มีหรอกมั้ง
อ่ะไปไม่ยังไม่มีคนเปิดประตูนุ่น
เหรอ
เออต้องหาคนเปิด
เพื่อนก็ยังไม่เปิดแล้วเนี่ย
ใช่อีกคนนึงเหมือนแกะโทเทมอยู่
โอเค ประตูฝั่งนี้ยังยังไปเปิดประตูใกล้ๆแป๊บหนึ่ง
ใช่ แต่คนนี้ดึงแหละ
เฮ้ยถอนโทเทมไฟด้วย แสดงว่ามีโนวันแต่ถอนแล้ว
อุ้ย เฮ้ยมันดึงสดว่ะมันยอมอ่ะ
ช่วยเพื่อนแล้วเหรอ เพื่อนดึงสดเหรอเพื่อนใจได้มาก
นุ่นเปิดเสร็จยังอ่ะจะได้ไม่เอา
เออสี่สิบเปอร์เซ็นต์วิ่งมาได้
เท่าไหร่ โอเคนั้นยื้อก่อนแล้วกันนะ
อืม หกสิบแล้วหกสิบแล้ว เสียงใกล้ขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคได้ บล็อกหน่อยแต่ไม่มีแทงหลังอยู่
อ่ะเอา
มันแทงทันป่ะเธอก็ใกล้เสาอ่ะ
มีแทงหลัง
เฮ้ยมันโมลิออก <laughs> มันมีได้ไงอ่ะ ก็เมื่อกี้ไม่เห็นมีนี่ เอ้ามันมีได้ไงวะ อุ้ยมันข่มขืนนะมันข่มขืนนะ มันข่มขืน
คนเราล้วนเป็นแย่นะอย่าทำตัวมีเสน่ห์มากเกินไป โดนซะแล้ว
มันเอามาเหรอวะก็ไม่เห็นนี่ ดูหน้าโหลดแล้วนะ
เหรอ
นุ่นได้ดูหน้าโหลดปะ
ใช้โมลิ
ใช่ได้ไงวะ
เอ๊ะก็เหมือนไม่เห็นโมลิเหมือนกันนะไม่ได้สังเกตเลยทำไมวันนี้มีแต่คนโดนโมลิกันนะ
เออ
แต่ว่าเวลาเล่นกับนุ่นน่ะคือมันจะมี skill การโดนโมลิอยู่แล้ว
อืม
เขาเขาส่ายหน้าเขาขอแค่เคียวคนเดียวเห็นปะ
<laughs>
เนี่ย กวักมือเรียกเขาก็แบบส่ายหน้า ไม่เหรอ
โอ้แทงหลังเลย เอ้ยกลับแล้ว โนวันปัก
ไปก็ได้ ปักเขาให้ถอนไปแล้ว
อ๋อถอนแล้ว อันนั้นโนวันเหรออุ้ยมีโนวันจริงด้วย เพื่อนมันถอน
ใช่ก็ถอนโทเทมไฟก็แสดงว่ามีโนวัน
โอ้ดีนะน่ะ
ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับ คุณครับคุณครับ เย่ ไหนมาดูตอนจบว่าเขามีไหมเอาเพื่อนยังไม่ออก เอาออกมาแล้วไหนดู perk killer นิดนึง ทำไมถึงโมลิเคียวได้โอเคจบนะ
มันมีเหรอ
เอ้ยจีจีละยิ้มให้ด้วย ถ้าถ้าสมมติเป็นคนไทยนี่นุ่นกับนุ่นจะคิดว่ากวนตีน
<laughs>
เพราะว่าเพราะว่าแบบ แบบจีจีแล้วมียิ้มอ่ะคือทั้งที่หน้ายิ้มมันเป็นหน้าแห่งความหวังสันติภาพแต่สมัยกูรู้สึกว่ามันเป็นการกวนตีน มันแบบ จีจีนะ จีจีนะก็มาจริงว่ะ
แค่เพื่อนรอดก็โอเคละ
มีคนบอกนี่พี่เคียวเล่นฮา หมายถึงว่าพี่เคียวเล่นได้ฮาและเก่งด้วยเห็นไหม